พูดมาเลยของเก่าเมื่อกี้ที่ทิ้งท้ายอะไร เร็ว
น้องมาริโอ น้องเขาชอบสะสม กะโหลก
บ้า จริงเหรอ เก็บอะไร
อย่างไรทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นครับน้องโอ
สะสมอะไรบ้าง
คือสะสมเหมือนพวกกระดูกโครงสร้างอะไรเงี้ยครับเหมือนปลาอะไรเงี้ยครับเหมือนเวลา ไป
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งปลา
มีปลา มีคน มี คาราบาว
หัวควายเหรอ
มีควายอะไรเงี้ยครับ
ควายช่วยหันไปทางพี่หนุ่มได้ไหมครับ
ทำไมถึงชอบสวยยังไงสวยยังไง
มันน่าพิสมัยมัน
พ่อก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งเลยครับพี่หนุ่มเป็นแบบว่าบอกสัตว์ทุกชนิดแล้วก็ให้เห็นกระดูกของมันนะครับเหมือนที่นิวยอร์กอะไรเงี้ยครับเราจะโทรสั่งได้ว่าเราอยากได้
กระดูกอะไร
กระดูกอะไรแบบว่ายีราฟอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ของจริงนะครับเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์เราเอาทรมานเขามาหรือว่าเอาเขามาวาง เราก็สั่งเขาเขาก็จะส่งของปลอมมาซึ่งเขาทำเหมือนจริงมากๆแล้วก็เอามาให้ที่บ้านเราอะไรเงี้ย
แล้วก็สะสมวางเป็นคอลเลกชันอย่างนี้
ใช่ครับ
ทางรายการเห็นว่ามาริโอสนใจมากขนาดนี้ก็เลยจัดทริปพิเศษให้แหม่มาทั้งทีถามให้จุใจไปเลยจ้ะน้องโอ
ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านของคุณลุงประเสริฐครับ บ้านที่เขาบอกว่ามีเขาสัตว์และกระดูกสัตว์มากที่สุดในประเทศไทยหรือว่าอาจจะมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับไปชมพร้อมกับโอ้เลยดีกว่าครับ ถึงแล้วครับชั้น 5โอ้โหแค่หน้าประตูก็เยอะมากเลยครับ โอ้โห นี่แค่หน้าบ้านนะครับยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลยครับ มีงูด้วยครับงูยาวมากเลยครับ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับลุงสมานครับ
ครับครับเป็นไงมาเที่ยวบ้านคุณลุง
โหตื่นเต้นมากเลยครับ
ดีเพราะว่า
เขาเยอะมากเลยครับ
คุณลุงก็ยินดีที่จะให้มาริโอศึกษานะ
ครับ
เพราะคุณลุงเก็บมาก็50 กว่าปีแล้ว
50
ครึ่งชีวิตของคุณลุงแล้ว
อ๋อครับ
จนกระทั่งคุณลุงมีชื่อเล่นว่าชื่อนายสมันแล้ว
ลุงสมัน
<laughs> ลุงสมันเรียกคุณลุงสมันนั่นแหละเพราะคุณลุงแก่แล้ว
ครับ
โอ้ยังเด็กน่ารักหล่อนะ
ลุงครับตอนนั้นลุงอายุแค่ 5-6 ขวบนี่ลุงทำไมถึงเริ่มสนใจมาศึกษาแล้วชอบเรื่องเหล่านี้ครับ
คุณลุงตอนเด็กๆเนี่ยลุงรักสัตว์ป่าแล้วลุงชอบเที่ยวป่า
ครับ
อ่านหนังสือก็เจอเรื่องสัตว์ป่าเอ๊ะเรายิ่งสนใจ เสร็จแล้ว เราก็ได้ตังค์กินขนมวันละ50 ตังค์เนี่ยเอาเงิน50 ตังค์เนี่ย
ครับ
ไปซื้อมะพร้าวซื้อทุเรียนซื้อชมพู่ไปขายที่ตลาดได้กำไรเก็บเงินเอากำไรทั้งหมดเนี่ยมาซื้อเก็บไว้ทีละชิ้นทีละชิ้นคราวนี้ระยะเวลามัน 50 กว่าปีมันก็เลยเยอะเอง
ครับ เยอะมากครับคุณอา
เขาสัตว์ที่ คุณลุงสมานเก็บไว้เนี่ยมันจะมีทุกชนิดของในประเทศไทย
ครับ
แล้วทุกชนิดของในโลก คุณลุงเก็บไว้แบบเพื่อการศึกษาแล้วก็เก็บแบบวิชาการ
อ๋อครับคุณลุง อันนี้เป็นวัวเหรอครับ
ที่เห็นเนี่ยนะอันนั้นทางแถบนี้ในวัวกระทิง
วัวกระทิงครับ
นะ ส่วนอันแถวกลางที่3หัวน่ะบัวแดงส่วนถ้าอย่างนี้เนี่ยที่เป็นโค้งลงแล้วก็บิดขึ้นเนี่ยมันเป็นบัวคูปรี
ครูปีนี้สูญพันธุ์ไปนานมากแล้วครับลุงสมานครับ
ในความเห็นของคุณลุงที่ได้ศึกษามาลุงบอกฟันธงเลยบอกว่าคูปรีสูญพันธุ์ไปแล้วแล้วก็สัตว์ที่สูญพันธุ์อีกอย่างก็คือเนื้อสมันเนื้อสมันที่เป็นเขากวางที่แตกกิ่งเยอะๆมีแห่งเดียวในโลกคือประเทศไทยและสูญพันธุ์ไป100
ครับ
กว่าปีแล้ว นะอย่างนี้ก็
ลุงสมานครับแล้วอันนี้มาทั้งตัวอย่างนี้นี่คือสตาฟมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคุณลุงไปประเทศแอฟริกามาคุณลุงก็ซื้อมาทั้งหัวเลยอันนี้ควายป่าแอฟริกา
ควายป่านะครับ
ควายป่า
ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่
ลุงครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ต้องมีประสบการณ์แล้วเอางี้เดี๋ยวคุณลุงจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะอันข้างบนเนี่ยเป็นวัวกระทิงนะครับ
ครับ
ข้างล่างนี่ก็วัวกระทิงและพันธุ์เดียวกัน
ครับ
ทีนี้ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมันยังเด็กกว่าเราดูโครงกระดูกคือกระดูกมันจะบางแล้วอ่อนแล้วก็สีขาว
ครับลุง
ซึ่งตัวนี้อายุก็ประมาณ 7-10 ปี
ครับ
นะครับอันนี้พอถัดมาโอ้เรามาดูข้างล่างคือตัวนี้นี่จะแก่กว่าตัวนี้เนี่ย
สีก็ไม่เหมือนแล้วนะครับ
สีไม่เหมือนเพราะแก่กว่าสีกระดูกจะเหลืองและโดยเฉพาะโอ้ต้องมองลึกไปถึงผิวกระดูกเนี่ยมันจะเกิดไอ้ เขาเรียกธาตุหินปูนที่งอกออกมาบนหัวกะโหลกมันเนี่ยเปรียบเสมือนคนแก่ที่ก้นกบมันติดกันน่ะนึกออกไหม
ครับ
ธาตุหินปูนเนี่ยมันเกาะก็คือชีวิตมันใช้มาประมาณ30กว่าปีแล้วตัวนี้เนี่ยเมื่อเรามีการเก็บกะโหลกตัวนี้มันจะเป็นการศึกษาด้วยว่าวิถีชีวิตของตัวนี้เป็นอย่างไรเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้จะเห็นเนี่ยนี่คือรอยลูกปืนสมัยก่อนที่มันโดนยิงเขาเรียกปืนคาบศิลาสมัยก่อนคือโดนยิงตรงนี้แล้วไม่ตายแล้วลูกกระสุนมันฝังไปในกะโหลกคุณลุงถึงบอกว่า กะโหลกสัตว์แต่ละชิ้นเนี่ย มันสามารถจะให้ความรู้เราได้เราจะรู้มันตั้งแต่มันเกิดมาเป็นยังไงตั้งแต่เล็กๆมาจนกระทั่งมันจบชีวิตยังไง
อันนี้แปลกที่สุดเลยครับทำไม
อ๋อ
เขามีสีเขาอะ
แพะหรือเขาสัตว์ทุกชนิดปกติมันจะมีสองเขา
นี่จับได้ไหมครับลุง
ได้จับขึ้นมาดูแต่ขี้ฝุ่นเยอะหน่อยนะบ้านคุณลุงเนี่ย
เก็บเป็นธรรมชาติลุงจะไม่เช็ดไม่อะไรทิ้งเขาไว้อย่างนี้
ลุงจะไม่ทำความสะอาดเพราะเหตุผลว่ามันจะเป็นการให้เราศึกษาได้ง่ายถ้าเราไปขัดไปล้างไปทาแลกเคอร์เนี่ยไอ้สิ่งที่มันจะบอกความรู้เรามันก็หายไปหมดแล้ว
ครับ แต่นี้คือเป็นแพะใช่ไหมครับลุง
อันนี้เป็นแพะสี่เขา
สี่เขา
สี่เขาซึ่งมันเป็นความแปลกที่ธรรมชาติมันเล่นตลกให้เรา
อันนี้เป็นของต่างประเทศเหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้ของต่างประเทศ นี่ครอบครัวของ
อ๋อสวัสดีครับ
ของคุณลุงนี่ภรรยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ลูกชายคนนี้ชื่อครูปรี
ครูปรีครับ
คนนี้ชื่อเสือดาว
ครับผม
คนนี้ชื่อเพชร
เพชรครับ
นะซึ่งลูกๆของคุณลุงนี่เขาก็สนใจเรื่องสัตว์ป่าเหมือนกันเพราะไม่ใช่อะไร
อ๋อครับ
คุณลุงก็พยายามจะสอนเขาลุงอยากจะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ย รักและสนใจและอนุรักษ์สัตว์ป่าเหมือนกับที่โอ้เนี่ยลุงดีใจนะที่โอ้มามีความคิดอย่างนี้นะ
ครับ ผมชอบมากๆเลยครับลุง แล้ว คือคนบางทีเขาจะเข้าใจผิดนึกว่าลุงมีแบบซากสัตว์มีเขาสัตว์เยอะๆอย่างนี้เขานึกว่าลุงแบบว่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา
ความจริงอันนี้มันก็เป็นคำถามที่ดีนะ
ครับลุง
ลุงจะบอกมาริโอก็ได้ว่า คนทุกคนที่เกิดมาเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะฆ่าสัตว์
ครับ
แล้วเอามากินเขาต้องการกินเนื้อเท่านั้นเขาไม่ต้องการเก็บเขาสัตว์แต่คุณลุงมาเห็นความสำคัญว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
การที่เราเก็บเขาสัตว์เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์เราก็มาเก็บไว้เพื่อการศึกษาได้อันนี้มันเป็นความคิดของลุงว่ามันควรจะมีประโยชน์
ครับ จริงๆคือเขาเสียแล้วเขาตายไปแล้วเราถึงจะเอาซากเขามาเก็บไว้ดีกว่าไปทิ้งให้ไร้สาระนะครับ
ใช่ ใช่
ครับวันนี้นอกจากโอจะได้ความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินได้มาบ้านของลุงสมันนะครับผมก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยนะครับยังไงก็กลับไปเจอที่สตูกันได้เลยครับ
ไม่แล้วบ้านโอ้ก็มี
เป็นอย่างนั้นไหม
เป็นแบบซี่โครงกระดูกคน
เป็นห้องเลยหรือเปล่า
กระดูก
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นห้องอย่างนั้นไหม
ไม่เป็นก็ห้องหนังสือพ่อนี่แหละครับวางไว้ใกล้ๆกัน
อ๋อแล้วก็แขวนไป
ชอบอะไรน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้เลยถึงได้ไปเล่นไอ้ผาราตรีนี้ได้เนี่ย
มีส่วนครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยมาริโอเนี่ยมีบุปผาคอยช่วยเหลือด้วย
ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงนี่ มีใครมาคอยช่วยเหลือไหม
ก็มีพี่ชายคนหนึ่งครับ
พี่ชาย
ครับ
นะฮะชื่อ
พี่ชายชื่อมาโคครับ
ชื่อ ห่างกันกี่ปีคะ
5 ปีครับ
5 ปี
5 ปี
เขา25ครับ
เขายังไง
เป็นคนปกป้องเราครับ
ปกป้อง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
แสดงว่าต้องเจอคนรังแกเยอะสิโอ้อะ
เยอะครับเขาบอกว่าหน้าโอแบบว่ากวนโอยอะไรเงี้ยครับ
กวนโอย
บ้าหน้าหวานเนาะใครบอกกวนโอยหน้าไอ้นี่สิกวนกวน
สมัย
กวน
หน้าผมไม่ได้กวนโอยครับ
หน้าผมเป็นโอ้ย
กวนอะไรฮะ
หน้าผมกวนทีนครับ
ครับ
คล้ายๆมิสทีน
คล้ายๆมิสทีน
แล้วสู้ไหมพี่ชายเป็นนักสู้ไหมปกป้องเนี่ย
สู้ครับสู้
จริงเหรอสู้คน
ยิบตาครับแต่ว่าโอ้พ่อสอนมาให้วิ่งครับ
ทำไมอ่ะ
พ่อสอนว่าไงพ่อสอนว่าไงเวลามีเรื่อง
พ่อบอกโอ้วิ่งเป็นไก่เลย
ตะกุยเลยนะ
ใช่ครับถ้ามีเรื่องแล้วแบบเรา แบบมันไม่ได้อะไรขึ้นมาครับเราจะไปต่อยกับเขาหรือถึงเราจะมีวิชาอะไรก็ตามเราไปต่อยกับเขาแต่เราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับมีแต่เจ็บกับเจ็บก็วิ่งไปให้เรื่องมันจบไปดีกว่าครับวิ่งไปเลยอันนั้นพ่อบอกว่าคนวิ่งแมนกว่าคนที่ไปต่อยครับ
จริงๆ ก็ดีนะ
โอ้ยจริงจริง
แต่บอกกันเลยว่าพี่น้องคู่นี้เขารักกันมากนะโทรหากัน
เหรอคะ
โทรหากันครับ
โอ้แล้วก็มีการ
โทรหากันมันจะรักกันมากแค่ไหน
มีเขาบอกรักกัน
ฮะ
อ๋อ
ผมว่า
บอกยังไงอ่ะ
ผมก็มีพี่ชายคนเดียวครับในโลก
รักนะโอ้รักนะจุ๊บจุ๊บ
ผมเรียกเพียวพี่ชายผมว่าเฮียครับ
แล้วว่าไง
เฮีย
รักนะเฮียอะไรเงี้ย
เนี่ย
แล้วเฮียบอกว่า
เออ
เรื่องของมึง
กูว่ารักมึง
ก็แมนแมนไง
เออแล้วมันดูมีความสุขนะ
อุ้ยเราอยากเห็นหน้าพี่เขาเนาะวัน